วันที่ 18 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน กองทัพธรรม และประชาชนคนไทย ประมาณ 150 ท่าน ได้เดินทางจากเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ไปกรมราชทัณฑ์ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เพื่อยื่นหนังสือขอให้นำตัวนักโทษเด็ดขาดชาย ทักษิณชินวัตร มาจำคุกตามคำพิพากษา อันถึงที่สุดและตามพระบรมราชโองการลดโทษ เนื่องจากนักโทษชายทักษิณชินวัตรไม่เคยได้รับโทษจำคุก โดยอ้างว่ามีอาการเจ็บป่วยถึงขนาดจะต้องนำตัวออกจากเรือนจำเพื่อมารักษาตัวอย่างเร่งด่วน ณ โรงพยาบาลตำรวจ ช่วงเวลากลางดึกตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 ตามที่สื่อมวลชนแขนงต่างๆ เสนอข่าวสารต่อสาธารณชนมาตลอดตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 แต่ปรากฏว่าในช่วงวันที่ 14-17 มีนาคม 2567 นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ โดยไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆ หรือฟื้นจากการป่วยไข้ให้เห็น เป็นบทพิสูจน์ว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรโกหกต่อประชาชนมาโดยตลอด เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน สปปส.กองทัพธรรม และประชาชนคนไทย เห็นว่าขบวนการช่วยเหลือนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 ถึงปัจจุบันเป็นขบวนการที่ทำลายขบวนการยุติธรรม อันเป็นเสาหลักของประเทศไทย เป็นการร่วมกันทำลายหลักการยุติธรรม ในการลงโทษผู้กระทำผิด ทั้งเป็นการร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ด้วยการทำลายความเป็นธรรมของขบวนการยุติธรรม ที่ผู้กระทำผิดจะต้องได้รับโทษเหมือนกันทุกคน ดังนั้น เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน กองทัพธรรม และประชาชนคนไทย ขอแสดงจุดยืนและคัดค้านการช่วยเหลือมิให้นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรไม่ต้องรับโทษจำคุก ซึ่งเป็นคดีร้ายแรง และสร้างความเสื่อมเสียแก่ประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง แต่ละท่านได้ขึ้นไปปราศัย เปิดเผยข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการทำลายขบวนการยุติธรรม ของนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตร จนกระทั่งเวลา 12:20 น.ได้มีตัวแทนจากกรมราชทัณฑ์ออกมารับหนังสือแจ้ง บรรยากาศในวันนี้เป็นไปอย่างสงบ สันติ อหิงสา แม่นเป้า ตามเป้าหมายของการชุมนุม เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ